ไหนอะ ได้แล้วเหรอ
ครับ
โอ้ เอาจัดไปครับหนึ่งตัว เอาไหนที่ใส่ เร็วจังลงแล้วได้เลย
นอนแปะกันแล้วเนาะ มันนอนแปะอยู่ในช่องเนี้ยมือปิด คุบเลย
เอาหนึ่งตัวไปต่อครับ โอ้โรยแล้วกันเลย กางร่มมาจากในน้ำเลยได้ร่ม
ฮะ เออของนู้นตัวใหญ่เมื่อก่อนลงงมเดี๋ยว
ตัวเท่าไหร่นะ หนึ่ง
ตามไม่รู้ได้ที่ไหน
นั่นแหละ เดี๋ยว ไหนดูดิ
ตั้งเดี๋ยว
เออตัวใหญ่อยู่มั้ง
ตัวนี้ตัวใหญ่หมาเนี่ยไอ้ก้อนใหญ่ลงมา
เอาไปทำอะไรเยี่ยวนี่
มันต้องว่าพุงเลย
มัน
ปากไก่
ปากพุงปากไก่
กามรุดไป
อ๋อผลงานมันได้เท่านี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันรีบโดนขี้แตกเลยเหรอ